สวัสดีครับ วันนี้ผมไปอ่าน X นะครับ มันมีคนโพสต์ลักษณะว่าอาจจะเป็นลักษณะการแชร์นะครับว่าการ staking นะครับ หรือเหรียญที่มันเป็น ยู เอส ยู เอ แอล นะครับ คือ มันราคามันลงเยอะนะครับ จากประมาณ สู่เกือบประมาณหนึ่งเกือบเกือบหนึ่งดอลนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ลงไปสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก นะครับ คือแพลตฟอร์มที่เป็นลักษณะต้องเอาเหรียญไป staking เพื่อรับ ตัว เขาเรียกอะไร ถ้าพูดง่ายๆเหมือน เรียกเป็นเป็นดอกเบี้ย หรือ หรือแล้วแต่ว่ามันจะให้เป็นเราเลือกเป็นคู่ pair อะไรนะครับ มันจะออกมาให้เป็น ยู เอส ดี ที บ้าง หรือจะอาจจะเป็นเป็นเป็นเหรียญ ยู เอส ยู เอ แอล อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกล็อกเหรียญตัวไหน ทีเนี้ยพอดีผมอาจจะแชร์นิดนึงว่าผมเคยเคย เ, เล่น Launchpad หรือว่า เหรียญลักษณะคล้ายๆประมาณอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นตอนนั้นรู้สึก สองพันยี่สิบ ไม่แน่ใจก็น่าจะประมาณอย่างเงี้ยครับ เป็นทัช touchpad นะครับ เป็น Launchpad เหมือนกัน ก็คือลักษณะก็คือเราไปเข้าเอาเหรียญไป staking แล้วก็จะได้เป็นเหรียญเป็น ไอ ซี โอ ออกมานะครับ แล้วก็มันจะแบ่งเป็น stage stage ก็คือพอแต่ละ stage มันก็จะแบ่งเหรียญออกเหรียญนั้นออกมาให้นะครับ โดยที่เราเอาเหรียญนี้ไป unlock นะครับ ทีนี้ ถ้า พูดง่ายๆก็คือ ถ้าถ้า Market Cap หรือของคริปโตหรือตัวเหรียญ BTC ตัวแม่ใหญ่ของเรานะครับ อาจจะ all time high ไป หรือว่าเราไปเล่นพวกอย่างเงี้ย คือช่วงถ้าเกิดช่วงช่วงถ้าเกิดเราได้กำไรแล้วอะเราพยายามออกให้เร็ว แต่ประเด็นก็คือว่า ตัวตัวแพลตฟอร์มที่เป็นลักษณะเป็นเว็บทรีประมาณอย่างเงี้ยครับ เวลาเราไป staking แล้วอะ บางทีเราจะออกไม่ทัน เพราะว่ามันผูกกับ มันผูกกันกับกระเป๋า และหลายกระเป๋านะครับ ก็ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรเนาะอย่าง MetaMask หรืออะไรพวกนี้เนาะอย่างผมตอนนั้นเราผมใช้ MetaMask ก็คือผมต้องถ้าผมรู้ว่ามันล็อก บางทีเราเข้าเอาเข้าไปล็อกอะบางทีมันต้องถือไปเป็นปี แล้วเงินอะโดยที่เราไม่รู้อะคือเราก็อาจจะใช้เงินแบบที่เราจำเป็นอะเอาเข้าไป ทีนี้แนะนำหนึ่งก็คือเราจะใช้เงินที่เป็นแบบ เงินที่เราแบบเดือดร้อนหรือต้องเป็นเงินที่ลงทุนจริงๆนะครับ เข้าไป นะครับ เมื่อช่วงเวลานั้นก็คือผมใช้เงินที่แบบ เรามีเงินประมาณหนึ่งอะเราเราใส่เข้าไปก็คือแบบเป็นเงินที่ จำเป็นระดับหนึ่งอะอืม อย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ ต้องใช้เงินที่เสียได้ อย่างเช่นพันบาทห้าพันบาทอะไรแล้วแต่คนนะครับ พอได้กำไรอะแล้วต้องรีบ ออกออกก็คือลักษณะก็คือ unlock ออก แล้วก็โอนเหรียญเข้า exchange แล้ว convert เป็น ยู เอส ดี ที หรืออะไรเงี้ยครับ เป็นเป็น stable coin นะ ให้มันเร็วที่สุดนะครับ เพื่อเพื่อเราจะ asset allocation ไปอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย หรือหรือ swap ไปเป็นเหรียญที่เป็น btc หรืออะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยแบบเอออยาก พอมีคนมาแชร์ว่ามันราคามันลงไปแบบ หนึ่งจากหนึ่งดอลลงมาแบบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็แทบจะแบบ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะแทบจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ณตอนนั้นที่ผมคิดได้ก็คือเทรดอะง่ายสุด เพราะว่าเราเทรดแล้วมันจบ เทรดแล้วมันมี เอส แอล stop loss หรือว่ามันมี มัน มันมันไม่ต้องไป unlock hardware wallet ใน MetaMask อะไรพวกนี้ครับ เพราะบางเสี้ยวเสี้ยวนาทีอะ ถ้าช่วงมัน peak มากๆอะเราเอาออกไม่ทัน นะครับเนี่ยเนี่ยสำหรับมือใหม่ก็เลยอยากจะเตือนว่ามือใหม่ก็คือศึกษาเรื่อง hardware wallet เรื่องแพลตฟอร์มที่เป็น เว็บ ทรี นะครับ Uniswap PancakeSwap หรือเป็นการเล่น Launchpad ที่เป็นลักษณะก็คือเอาไป staking เพื่อรับปันผลเพื่อรับดอกเบี้ย เอ พี อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ เอ พี อาร์ เอ พี วาย อะไรพวกนี้เนาะ ต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับ ย้ำเตือนกันไม่ใช่ว่าเราเราเห็นแล้วเราก็ต้องดู Market Cap ของคริปโตด้วยนะว่าที่เป็น altcoin แล้วก็ที่เป็นตัว btc ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามันสูงมากเราก็ต้องระวังนิดนึง หรือใช้เงินที่เสียได้หรือทดลอง นะครับ ก็ย้ำเตือนเพื่อนๆสายคริปโตประมาณนี้นะครับ แล้วก็สายการลงทุนนะครับ ก็ลองศึกษา แบบ asset ใหม่ๆกันนะครับ แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆเนาะลองผิดลองถูกนะครับ เพื่อเราทุกๆวิกฤตมันมีโอกาสเสมอนะครับ ช่วงราคาที่มันย่อมันอาจจะไปเข้า pattern อะไรบางอย่างนะครับ ถ้าคนที่มีความรู้อ่ะจะสามารถ สร้าง wealth ให้มันดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ